สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 8 มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชียงนี้ขอเสนอ เอลังกาอ้อนเทนฮากอยากจะจับเล่นหน้าซ้ายตำแหน่งที่เขาถนัดได้ไหม โดยทางแอนโทนี เอลังกาตัวรุกของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอร้องไปยังผู้จัดการทีมคนใหม่เอริกเทนฮากช่วยจับเขาลงเล่นกองหน้าริมเส้นฝั่งซ้ายแทนด้านขวาแบบทางรับหลังนิกรักษาการเจ้านายใหญ่ขยันส่งแข่งเนื่องจากมองว่าการกระชากทางซ้ายแล้วลากตัดยิงเข้าขวาเขาเนี่ยถนัดมากกว่านะซึ่งรังนิกถือว่าขยันใช้งานเอลังกามากกว่าผู้จัดการทีมคนไหนๆของทางปีศาจแดงเพราะฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นร่วมกันไปถึง 27 นัดทำไปถึง 3 ประตูทว่าบทบาทที่ดาวยิงหรือว่าดาวเตะสวีดิชเนี่ยปักหลักคือกองหน้าฝั่งขวาเพื่อหลีกทางเจดอนซานโชปีกค่าตัวแพงกองหน้าฝั่งซ้ายในครั้งนี้อย่างไรก็ตามแข้งวัย 20 ปีรายนี้เพิ่งประเดิมประตูนำทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่รายการเนชั่นลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจากตำแหน่งกองหน้าซ้ายบอกจะไม่ทนหลีกทางให้ใครอีกขอท้าชิงตำแหน่งตัวจริงในยุคของเทนฮากการเล่นหน้าซ้ายลงตัวกับผมมากกว่านะการเปิดปากกับทางฟุตบอลคานาเรน เดี๋ยวเขาได้บอกต่อไปอีกว่าที่แมนยูแล้วส่วนใหญ่พวกเขาให้ผมเล่นทางด้านขวาแต่เมื่อมาอยู่ในทีมชาติก็ได้โอกาสยืนกลับซ้ายซึ่งคือตำแหน่งโปรดของตนเอง ผมสามารถสร้างผลงานได้มากกว่าจากตำแหน่งนี้สามารถเลื้อยตัดเข้าไปได้หรือกระชากหนีออกริมเส้นได้นั่นเท่ากับว่าตำแหน่งด้านซ้ายที่โอลด์แทฟฟอร์ดแข่งขันนั้นสูงมากเลยนะเพราะหากเพิ่มเอเลนกาเข้าไปอีกคนก็เท่ากับว่าต้องเบียดซานโชและก็มาคัสแรชฟอร์ดอีกหนึ่งคนนะเป็นแต่ว่างานนี้ก็ไม่รู้ว่าคำขอของเอลังกานั้นจะได้ผลหรือว่าจะเข้าหูเอริกเทนฮากไหมนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไป เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับฟานกัลไม่เชียร์เมมเบอร์ไปผีแล้วเป็นสำรองนะ โดยทั้งหลุยส์ฟันเกาเทรนเนอร์ทีมชาติฮอลแลนด์ออกโรงขู่เจเรียนทิมเบอร์กองประการหลังอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมว่าหากย้ายไปตกระกำลำบากตัวสำรองที่แมนยูก็ไม่พิจารณาให้ติดธงไปแข่งขันฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2022 ปลายปีอย่างแน่นอนโดยกระแสเชื่อมโยงเกิดเมื่อทางเอริกเทนฮากอดีตเทรนเนอร์อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมไปรับงานเป็นผู้จัดการทีมแมนยูจึงอยากจะได้แข้งที่รู้ใจอย่างทางทิมเบอร์ตามไปสมทบที่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกด้วยอย่างไรก็ตามฟันเกายังไม่ได้เชียร์ดาวเตะไว้จะปีอะไรนี้รีบไปเล่นให้กับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษสู้เสริมกระดูกต่อไปที่โยฮันครัมอารีนาดีกว่าสำรองถาวรที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะผมคิดว่าด้วยคุณภาพที่นักเตะสามารถเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาการเปิดปากก่อนเกมเนชั่นลีกในการเยือนเวลวันที่ 8 มิถุนายน แต่ถ้าเขาเลือกก้าวเข้าสู่อีกขั้นสำคัญในอาชีพเวลานี้เลยนะจะเป็นเครื่องหมายคำถามเลยซึ่งกรณีเขาเนี่ยไม่ได้ลงสนามอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นั่นเท่ากับว่าไม่ตัดสินใจอย่างชาญฉลาดแล้วคิดว่าหากอยากจะไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเขาต้องถูกใช้งานสม่ำเสมอนะอันหนึ่งแข้งเพิ่งจะบรรลุนิติภาวะก็เคยได้ให้สัมภาษณ์เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ต่อประเด็นนี้แต่ว่าอยากจะขัดเกลาตนเองที่อาแจ็คไปอย่างน้อยอีกสักหนึ่งฤดูกาลเพราะมีข้อบกพร่องบางประการอยากจะขจัดออกไปให้ได้ซะก่อนในครั้งนี้ น่าเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรฟานกัลจะสกัดดาวรุ่งซะอย่างนั้นเรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ออกตัวแรงนั่นเนี่ยบรูโน่ลั่นขอนำแมนยูซิลแชมป์ยูโรปา โดยกันที่ทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสเพลย์เมเกอร์ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลั่นวาจาขอคว้าแชมป์ยูโรปาลีกซีซั่นหน้าให้จงได้หลังทางเรดเดวิลไม่ได้ไปร่วมโม่เกือกในศึกแชมเปี้ยนลีกโดยทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสจอมทัพโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศก้องขอมุ่งมั่นนำทัพปีศาจแดงผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลหน้าให้จงได้โดยแมนยูนั้นทำผลงานได้อย่างย่ำแย่นะฮะเมื่อซีซั่นล่าสุดโดยพวกเขาเนี่ยพลาดติดท็อปโฟร์ทำให้หมดสิทธิ์เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและการจบฤดูกาลอันดับที่ 6 ส่งผลให้พวกเขาต้องไปชิงชัยในนัดเกมยูโรปาลีกแทนซึ่งทางเฟอร์นันเดสเนี่ยซึ่งยังเคยพยายามจะคว้าแชมป์รายการแรกในนามแข้งผีแดงให้จงได้เคยต้องผิดหวังกับการเล่นในรายการนี้มาแล้วเมื่อพวกเขาพลาดจุดโทษบียาร์เรอัลในรอบชิงชนะเลิศเมื่อปี 2021 อย่างไรก็ตามสำหรับฤดูกาล 2022 นะฮะเพลย์เมเกอร์ทีมชาติโปรตุเกสรายนี้มุ่งมั่นไปอย่างเต็มที่เลยว่าจะช่วยให้แมนยูคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้จงได้โดยเขาได้บอกว่ามันน่าผิดหวังที่ไม่ได้เล่นเกมแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าใช่ไหมแน่นอนมันน่าผิดหวังเป็นอย่างมากทุกๆคนอยากจะเล่นในเกมแชมเปี้ยนลีกผมเคยเล่นในยูโรปาลีกและเมื่อผมต้องการจะเล่นในรายการนั้นผมจะต้องเอาชนะให้จงได้ผมเคยแพ้ในเกมนัดชิงมาแล้วและตอนนี้ผมต้องการจะคว้าแชมป์ให้จงได้เฟอร์นันเดสคนนี้ก็ได้กล่าวระบุปิดท้าย เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับเคนเผยรักการทำประตูหลังกดไปครึ่งร้อยให้กับทางสิงโต โดยทางแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษเปิดใจหลังยิงประตูให้กับทางทีมชาติครบ 50 ลูกแล้วพาทีมแบ่งแต้มเยอรมันสำเร็จซึ่งเคนยิงประตูที่ 50 ในนามทีมชาติหลังกดจุดโทษในช่วงท้ายเกมให้กับทางอังกฤษตามตีเสมอเยอรมัน 1-1 ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อช่วงวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งดาวยิงวัยย่าง 29 ปีรายนี้เปิดใจนะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆที่ทำประตูได้ผมมีโอกาส 2 ครั้งก่อนหน้านี้ลูกแรกข้ามคานและมานูเอล นอยเออร์ก็เซฟได้ในลูกที่ 2เราเดินหน้าต่อและก็เล่นฟุตบอลที่เรานั้นเล่นได้ดีที่สุดในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายรู้สึกดีที่ทำประตูได้ผมรักในการทำประตูผมชื่นชอบมันเสมอโดยเฉพาะสำหรับทีมชาติของผมเมื่อไรก็ตามที่ผมช่วยทีมได้ผมก็ดีใจเสมอ เป็นว่างานนี้แฮร์รี่เคนนะฮะถึงจะอายุเยอะนะครับผม 29 แล้วจะเข้า 30 แล้วแต่ก็ยังสามารถทำประตูได้เป็นบุคคลที่ร่างกายแข็งแกร่งจริงๆเรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ แฟนผีเสียดายไหมหนึ่งแนวรุกแมนยูสอจะย้ายซบยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกเปิดการเจรจาแล้ว โดยหนึ่งในแนวรุกของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวสอแววจะย้ายซบยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกในช่วงซัมเมอร์นี้หลังเริ่มมีการเจรจากันแล้วโดยในนี้ครักออฟไซด์นะผมรายงานข่าวบอกว่าไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มีการเจรจาเกี่ยวกับการคว้าตัวมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาสู่ถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสำหรับทางแรชฟอร์ดวัย 24 ปีเพิ่งจะพบกับฤดูกาลอันน่าผิดหวังในช่วงซีซั่นที่ผ่านมายิงไปเพียงแค่ 5 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 32 นัดรวมทุกรายการไม่สามารถช่วยให้ต้นสังกัดคว้าถ้วยแชมป์ใดๆติดมือได้เลยแถมเจ้าตัวก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงมากเท่าที่ควรนักจนทำให้มีกระแสข่าวนะว่าจะย้ายทีมออกมาเป็นระยะและตามการรายงานล่าสุดระบุเลยว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้มีการติดต่อพูดคุยกับตัวแทนของแบรดฟอร์ดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะดึงแข้งรายนี้เข้ามาร่วมทัพ ทางนี้นั้นแบรดฟอร์ดยังเหลือสัญญากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าโดยแมนยูเนี่ยยังมีออปชั่นสามารถขยายสัญญาเพิ่มได้อีก1ปีและถ้ามีทีมไหนอยากได้ตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คงต้องจ่ายค่าตัวไม่ต่ำกว่า 70 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะผมเป็นว่างานนี้ถึงทีมแมนยูถ้าเกิดว่าจะขายขอขายเต็มแม็กก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เทนฮากฟังเอาไว้ลูกรักหลังนิกขอประใบโดนจับลงเล่นให้กับทางแมนยูในตำแหน่งที่เขาไม่ค่อยถนัดนัก โดยลูกรักของอดีตกุนซือแมนยูฝากถึงผู้จัดการทีมคนใหม่โดยบอกว่าเขายังฉายแสงในพรีเมียร์ลีกได้ไม่เต็มสูบหลังถูกจับลงเล่นผิดตำแหน่งในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางแอนโทนี อีลังกาปีกดาวรุ่งทีมชาติสวีเดนวัย 20 ปี ให้สัมภาษณ์ผ่านทางฟุตบอลสแกนเดเลนสื่อบ้านเกิดเกี่ยวกับการแจ้งเกิดกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 6 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในรายการ 2021 นี้จากการลงสนามทั้งหมด 27 เกมในทุกรายการทำไปถึง 3 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จนได้รับโอกาสติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่ไปแล้วถึง 3 นัดอย่างไรก็ตามแอนโทนี เอลังกาเปิดเผยในบทสัมภาษณ์พร้อมฝากถึงเอริก เทนฮากกุนซือคนใหม่ของแมนยูทางอ้อมนะว่าเขานั้นยังสามารถระเบิดฟอร์มที่ดีกว่านี้ได้หากได้ลงสนามตำแหน่งที่เขาถนัดมากมายนักซึ่งที่ผ่านมาเขามักจะถูกรับหลังนิกอดีตผู้จัดการทีมปีศาจแดงที่เพิ่งย้ายไปคุมทีมชาติออสเตรียจับลงเล่นเป็นปีกขวาส่วนเจดอนซานโชที่เคยเล่นกับทางโบริสดอร์ทมุนด์ตำแหน่งนั้นก็โดนโยกมายืนแบ็กซ้ายแทนในครั้งนี้ ด้านดาวรุ่งนะฮะที่เติบโตจากทางทีมเยาวชนของแมนยูที่เพิ่งประเดิมประตูแรกให้กับทางทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีก 2022 ลีก B นัดแรกกลุ่ม 4 แพ้นอร์เวย์ไป 1-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเปิดเผยนะว่าการลงเล่นตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายนั้นเหมาะกับผมเป็นอย่างมากส่วนการเล่นกับทางแมนยูนี้ผมเล่นทางขวาเยอะมากเลยนะแต่ตอนนี้ในทีมชาติสวีเดนผมยังมีโอกาสได้เล่นทางซ้ายนั่นคือตำแหน่งที่ผมชอบที่สุดแล้วผมสามารถทำประโยชน์ได้มากขึ้นตำแหน่งนั้นซึ่งผมสามารถตัดเข้าด้านในและก็โยกออกด้านกว้างได้ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ